อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นี่วันนี้เรามาจัดเจ้ารอกสปินนะครับที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้เลยนะครับกับเจ้า Black Spider นะครับแมงมุมดำนะครับตัวนี้เป็นเจ้าแมงมุมดำของค่ายไบสันนะครับ ผมว่าตอนนี้นะถ้ารอกสปินนะครับงบประมาณ ประมาณไม่เกินพันนะครับพันนิดๆนะครับถ้าเบอร์ใหญ่นะครับต้องตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับกับเจ้า Spider นะครับ นี่ Black Spider นะครับของค่ายไบสันนะครับ อ่า ตัวนี้นี่จองไว้นานนะครับจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเพิ่งจะได้ของมานะครับ อ้าวมาเรามาไล่ให้ดูความสวยกันเลยดีกว่านะครับ นี่เข้ามานะครับตั้งแต่เบอร์ สองพัน ครับเอาใจสายเหยื่อปลอมนะครับ spool รังผึ้งแต่งให้เรียบร้อยนะครับ นะผ้าเบรกแน่นตึบไม่ต้องกลัวนะครับลาย roller ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทรงรุ่นใหม่แล้วด้วยนะครับ ฝาเบรกขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับ knob แต่งนี่ และตัวนี้เป็นระบบแขนเกลียวนะครับตัวนี้เป็นระบบแขนเกลียวนะครับแต่เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะ ให้ดูวิธีถอดแขนแล้วกันนะครับแล้วก็จะเปิดข้างในให้ดูนะโอเค ก็สำหรับเบอร์ สองพัน นะครับสำหรับสำหรับสายตีเหยื่อปลอมนะครับตกสปิวนะครับนะใส่คันสักหกฟุตหกฟุตหก เจ็ดฟุตนะกำลังสวยครับตัวนี้นะครับ นะอ้าวมาเรามาที่เบอร์ สามพัน นะครับนี่เบอร์ยอดนิยมของเราอยู่แล้วนะครับเป็นเบอร์รวมๆครับ ตีเหยื่อปลอมก็ได้นะครับแข่งสวายตกหน้าดินนะครับ นะก็น้ำหนักตัวนี้ก็ถือว่าเบาพอสมควรนะครับแต่ว่าแจ้งนิดนึง เบอร์ สองพัน กับเบอร์ สามพัน เนี่ยเห็นไหมครับ มันต่างกันนะครับฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเบอร์นะครับอย่าไปซีเรียสเบอร์นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อตีเหยื่อปลอมนะครับผมแนะนำให้ซื้อเบอร์ สองพัน ก็พอนะครับ นะเบอร์ สามพัน ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึงแต่สำหรับคนที่เผื่องานหน้าดินด้วยนะครับหรือว่าตีเหยื่อสดด้วยนะครับ ก็ซื้อเบอร์ สามพัน นะครับหรือว่าพวกที่ cast เหยื่อชายฝั่งนะใช้เบอร์ สามพัน นะครับ นะใส่คันสัก หกฟุตหก เจ็ดฟุตพวก weight แข็งๆสิบสอง ยี่สิบห้า สิบห้า สามสิบนะหรือว่าพวกคันเจ็ดฟุตหกเอาไว้ cast ชายฝั่งนะครับผมแนะนำเบอร์ สามพัน แล้วกันนะครับ นะอ่ามาอันนี้เราข้ามมาที่เบอร์ สี่พัน นะครับนี่เห็นไหมสังเกตไหมครับเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน เนี่ยขนาดมันจะใกล้เคียงกันเลยนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ว่าเบอร์ สี่พัน เนี่ยมาพร้อมกับ knob jig นะครับมาพร้อมกับ knob jig นะตัวนี้ก็เหมือนกับจะฉีกไปเลยนะครับว่าตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้เราไป งาน jigging นะครับไม่งั้นก็เป็นพวกงานแข่งสวายนะครับที่ต้องการ knob กลมจับกระชับมือนะครับนี่ knob แต่ง ไปซื้อ knob อย่างเดียวก็ห้าหกร้อยแล้วนะครับเฉพาะ knob อย่างเดียวนะครับ ยังไม่รวม spool แต่งยังไม่รวมลูกปืนนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะ ข้ามมาที่เบอร์ ห้าพัน ครับ เบอร์ ห้าพัน กับเบอร์ สี่พัน เนี่ย ก็จะแตกต่างกันเลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ความใหญ่ก็ต่างกันพอสมควรนะครับ ฉะนั้นเบอร์ ห้าพัน เนี่ย ผมแนะนำสำหรับคนที่เอาไปลงทะเลนะครับ งานจิกขนาดใหญ่นะครับ ลงงานเหยื่อสดนะครับ ตกปลาบึก ปลาบึกนี่ก็อาจจะไม่ใช่แนวเขานะครับ ตกสวายใหญ่อะได้ครับ เข้าเขื่อนนะครับ ใส่คัน เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ ผมว่าโอเค จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ spool เป็นทรง long cast ด้วย ไปไกลแน่นอนครับ มาพร้อมกับ knob แต่งสีดำด้านนะครับ อย่างโหด พวกนี้เป็นระบบแขนเกลียวหมดนะครับ เห็นราคาแค่นี้นะครับ ตัวนี้ใส่ระบบแขนเกลียวให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาว่ากันที่ราคานะครับ ว่าทำไมมันถึงแบบร้อนแรงมากนะครับ กระแสดีเหลือเกิน บางคนที่จะไปหาซื้อรอก SNS รุ่นเก่าๆนะครับ นี่ลองดูพวกนี้นะครับ เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวนะครับ คุณก็ได้รอกแบบสวยๆ ออปชั่นเต็มๆแล้วนะครับ นะ อ้าวมา เริ่มกันที่เบอร์ สองพัน นะครับ เบอร์ สองพัน อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเบอร์ สามพัน นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างคุ้มซื้อ knob อย่างเดียวนี่ก็ สี่ร้อย แล้วครับ เฉพาะตัวจับอย่างเดียวนะครับ ไม่รวม spool แต่งนะครับ นะเบอร์ สี่พัน นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานอเนกประสงค์หน่อยนะครับ ใช้งานรวมๆนะครับ ส่วนเบอร์ ห้าพัน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะตัวนี้ก็สำหรับพวกที่ต้องการตกปลาใหญ่นะครับ ตกงานหน้าดินหรือว่า jig ขนาดใหญ่ใส่คัน พี อี สัก สามหก นะครับ ใส่คันตีป๊อปนะครับ คัน cast อินซีสัก เจ็ดจุดหก ต่อโคนนะกำลังสวยนะครับ ใส่คันพวก เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ ไปตกพวกสวายนะครับ ตกปลาบึกนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ไปเฝ้าเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ขนาดมันกำลังพอดีมือนะครับ นะ ผมว่างานรวมๆเลยครับ อเนกประสงค์เลยก็เบอร์ ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย jigging เนี่ย ผมแนะนำเบอร์ สี่พัน นะครับ นะ ใส่กับคันสัก หนึ่งสามสองสี่ นะครับ สวยมากตัวนี้ ถ้าใส่กับ G-Max สองสี่ สีดำนี่จะโหดมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่ระเบิดตัวนี้ อ่ามา แล้วก็เบอร์เล็กก็เลือกดูแล้วกันนะครับสำหรับสายตีเหยื่อปลอมก็เอาเบอร์ สองพัน พอนะครับ ไม่ต้องถึงเบอร์ สามพัน นะครับ ส่วนพวกที่แข่งสวายนะครับ เน้นงานอเนกประสงค์ผมก็แนะนำ สามพัน แล้วกันนะครับ นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไล่อีกทีนึงนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ สองพัน แปดร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์ สี่พัน แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์ ห้าพัน นะครับ นะ เลือกให้เข้ากับการใช้งานแล้วกันนะครับ มันไม่มีดีที่สุดหรือว่าครอบคลุมที่สุดนะครับมันมีแต่ว่าเฮ้ยถูกต้องกับงานที่เราใช้นะครับมันก็ทำให้เราตกปลาได้สนุกขึ้นนะครับ นะไม่ต้องท่องเบอร์มานะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเบอร์มันไม่เท่ากัน นะสมมุติถ้าเลือกไม่ถูกนะครับก็แจ้งแอดมินได้นะครับเออพี่ผมอยากไปตีเหยื่อปลอมครับเลือกเบอร์ให้ผมหน่อยอ่าเดี๋ยวทางร้านก็จะจัดให้นะครับ โอเค อ้าวลืมอ่านสเปคให้ฟังเลยนะโอ้โหพูดซะเยอะ นะครับลูกปืนนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ลื่นนะครับน้ำหนักตัวก็ไม่เยอะนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับตัวนี้ นะ ลูกปืนห้าบวกหนึ่งตลับนะครับ นะสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ body เป็นกาไฟนะครับสีดำด้านนะครับเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ป้องกันน้ำเค็มนะครับ ลาย roller ขนาดใหญ่นะครับข้างในมีลูกปืน นะแล้วก็ฝารอกแบบเกลียวขนาดใหญ่นะครับมาพร้อม spool แต่งรังผึ้งแขนเป็นระบบเกลียวนะครับเป็นระบบแขนเกลียวนะครับไม่ใช่เป็นระบบเดือยหมุนด้านข้างนะครับแล้วก็มาพร้อม knob แต่งสีดำก็คอนเซปต์ของเขาตัวนี้นะครับก็คือดำด้านนะครับแบบโหดๆนะครับแต่ราคาประหยัด ใครที่มองหารอกรอกรุ่นเก่าพวก SNS อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองหันมาดูตัวนี้นะครับผมว่าคุ้มครับ นะคุ้มแล้วก็ทนแน่นอนครับถึกมากตัวนี้ ตัวนี้นี่เห็นสมเดนะครับก็ไปใช้อยู่นะครับใช้ประจำนะครับอัดกระพงอัดชะโดนะครับ ก็ลองดูครับถือว่าเป็นรอกราคาประหยัดนะครับเน้นคุ้มราคา นะ อ่า โอเคนะ ก็สเปคเดียวกันครับนะ ก็ไล่ขนาดให้ดูแล้วกันนะครับก็ชอบขนาดไหนเราก็เลือกเอาแล้วกันนะให้เข้ากับงานที่เราใช้แล้วกันนะครับ โอเควิธีการสั่งซื้อนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับและทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้นะครับเลือกเบอร์เลือกอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับผมมีแค่เบอร์ละยี่สิบตัวนะครับ นะมันไม่ได้มีเยอะนะครับอย่างนั้นรีบหน่อยนะครับ ผมว่าบางคนนี่เบอร์ละห้าตัวก็แป๊บเดียวเข้าหมดแล้วนะครับโอเค ลากันไปก่อนสวัสดีครับ